ครับพี่น้องสวัสดีครับวันนี้ก็พบกันนะครับบทจดหมายนักบุญเปาโลถึงชาวกาลาเทียบทที่ห้าข้อ สิบสามถึงยี่สิบห้า เรื่องเสรีภาพและความรักซึ่งท่านก็เขียนไว้ดีมากเลย วันนี้พี่น้องอาจจะเห็นพ่อวันนี้ใส่เสื้ออีกตัวหนึ่งละเมื่อวานนั้นพ่อใส่เสื้อของพี่น้องชาวลาหูซึ่งบอกว่าเป็นพื้นสีดำแล้วก็นิยมเอาลูกปัดอะไรต่างๆมาเย็บติดไว้เยอะแยะเป็น ศิลปะของเขานะครับเสื้อพวกนี้เป็นศิลปะนะครับวันนี้เสื้อของพี่น้องชาวอาขานะครับ ชาวอาขาก็จะนิยมลายปักเพราะฉะนั้นจะเห็นเขาจะทำลายปักแล้วก็ปักไว้และเอามาเย็บติดกับเสื้อนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันก็เป็นเสื้อที่เขาได้รับมาได้ให้เป็นของที่ระลึกของพี่น้องชนเผ่าอาขานะครับก็ เป็นวัฒนธรรมที่หลากหลายทาง เชียงรายทางล้านนาเนี่ยนะครับก็มีชนเผ่าตั้ง สิบกว่าเผ่าอะไรอย่างนั้นสิบเผ่าอย่างน้อยนะครับก็เพราะฉะนั้นวันนี้ขอเราได้พบกันนะครับในเรื่องของเสรีภาพและความรักที่นักบุญเปาโล ได้บอกไว้สอนชาวกาลาเทียเขียนไว้ว่าดังนี้นะ พี่น้องทั้งหลายพระเจ้าทรงเรียกท่านให้มารับอิสรภาพ ขอเพียงแต่อย่าใช้อิสรภาพนั้น เอ่อ เป็นข้อแก้ตัวที่จะทำตามใจตนเองแต่จงรับใช้ซึ่งกันและกันด้วยความรัก เพราะพระบัญญัติทั้งหมดสรุปได้เป็นข้อเดียวว่าจงรักเพื่อนมนุษย์เหมือนรักตนเอง ถ้าท่าน กัดกันและกินกันก็จงระวังตัวไว้เถิดว่าท่านจะทำลายกันจนหมดสิ้นบัดนี้ข้าพเจ้าขอบอกท่านทั้งหลายว่าจงดำเนินตามพระจิตเจ้าและอย่าตอบสนองความปรารถนาตามธรรมชาติเพราะธรรมชาติมนุษย์มีความปรารถนาตรงกันข้ามกับพระจิตเจ้า และพระจิตเจ้าก็ทรงปรารถนาตรงกันข้ามกับธรรมชาติมนุษย์ สองสิ่งนี้ขัดแย้งกันท่านทำสิ่งที่ท่านอยากทำไม่ได้ ถ้าท่านมีพระจิตเจ้าเป็นผู้นำท่านก็ไม่อยู่ภายใต้ธรรมบัญญัติ กิจการของธรรมชาติมนุษย์นั้นปรากฏชัดแจ้งคือการผิดประเวณีความรามกโสมมการปล่อยตัวตามราคะตัณหาการกราบไหว้รูปเคารพการใช้เวทมนต์คาถาการเป็นศัตรูกันการทะเลาะวิวาทความอิจฉาริษยาความโกรธเคืองและแก่งแย่งชิงดีการแตกแยกการแบ่งพรรคแบ่งพวกการเมามายการสำเร็จเทเมา และ อีกหลายประการในทำนองเดียวกันนี้ข้าพเจ้าขอเตือนท่านทั้งหลายอีกครั้งหนึ่ง ดังที่เคยเตือนมาแล้วว่าผู้ที่ประพฤติตนเช่นนี้ จะไม่ได้อาณาจักรพระเจ้าเป็นมรดก ส่วนผลของ พระจิตเจ้าคือความรักความชื่นชมความสงบความอดทนความเมตตาความใจดีความซื่อสัตย์ความอ่อนโยนและการรู้จักควบคุมตนเอง เรื่องเหล่านี้ไม่มีธรรมบัญญัติใดห้ามไว้เลยผู้ที่เป็นของพระเยซูก็ตรึงธรรมชาติของตนพร้อมกับกิเลสตัณหาไว้กับไม้กางเขนแล้ว ถ้าเรามีชีวิตเดชะพระจิตเจ้าแล้ว เราจงดำเนินชีวิตตามพระจิตเจ้าด้วย อย่าอวดดียั่วยุผู้อื่น หรืออิจฉาริษยากันและกัน ครับพี่น้อง เอ่อเป็นคำเตือนที่เปาโลเตือนชาวกาลาเทียนะครับ เอ่อ ท่านท่านก็ทำนองเดียวกัน ท่านก็บอกว่าพระเจ้านั้นน่ะเรียกพวกท่านทั้งหลายเนี่ยมารับอิสรภาพแล้วนะเพราะฉะนั้นเอ่อ ท่าน สามารถ ที่ต้องประพฤติปฏิบัติตนด้วยการรับใช้ซึ่งกันและกัน ด้วยการอยู่ด้วยกันด้วยความรักใช่ไหมแล้ว ธรรมบัญญัตินั้นสรุปไว้เลย สรุปไว้ในข้อเดียวเลยสำคัญก็คือจงรักเพื่อนมนุษย์เหมือนรักตนเองและเราได้ยินบ่อยๆใช่ไหมจงรักเพื่อนมนุษย์เหมือนรักตนเองก็คือต้องการให้ตัวเองได้ดิบได้ดียังไงเราก็ต้องทำอย่างนั้นแหละนะนี่คือชีวิตของเรา แล้วก็ตรงดำเนินชีวิต เเหมือนที่ พระจิตเจ้าพระองค์ทรงกำหนดไว้นะ ไม่ใช่ตามธรรมชาติ หรือตรงกันข้ามกับที่พระจิตเจ้ากำหนด อันว่าธรรมชาติมนุษย์เนี่ยธรรมชาติมนุษย์เนี่ยมันคือพูดไปแล้วธรรมชาติก็คือสัญชาตญาณนั่นเองใช่ไหมสัญชาตญาณ ของมนุษย์ของสัตว์โลกทั้งหลายนั่นเองใช่ไหม แล้วเปาโลก็บอกว่าเนี่ยธรรมชาติมนุษย์ที่ทำให้ท่านผิดพลาดและก็พลาดพลั้งในชีวิตก็คือ การผิดประเวณีผิดลูกผิดเมียเขาอะไรต่างๆความรามกการปล่อยเนื้อปล่อยตัวตามกิเลสตัณหาต่างๆเหล่านี้คือสิ่งที่จะทำให้ท่านทั้งหลายนั้น ทำให้พวกเขานั้นตกอยู่ในความมืดมนอีกครั้งหนึ่งประพฤติตนเป็นที่ไม่เป็นที่พอพระทัยพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งหรือไปกราบไหว้ รูปเคารพต่างๆซึ่งไม่ถูกต้องนะ แล้วก็มีการทะเลาะกันโกรธกัน เกลียดกันอิจฉาริษยา ไม่อยากให้คนอื่นได้ดีได้ดีแล้วก็นำมาซึ่งความแตกแยก เป็นคณะนู้นคณะนี้ผูกพยาบาทใจเจ็บอาฆาตมาดร้ายต่างๆแล้วก็มีความผิดเกิดขึ้นต่างๆอีกมากมายนะแต่ว่า พระองค์บอกตรงกันข้ามเลยผลของพระจิตเจ้าคือคนที่นับถือพระจิตเจ้าคนที่รับพระพรพระจิตเจ้าและดำเนินชีวิตตามที่พระจิตเจ้าทรงบอกนั้น เขาก็จะมีความรักความอดทนความซื่อสัตย์ความอ่อนโยนรู้จักที่จะควบคุมตนเองความจริงแล้ว เอ่อ เรารู้จักดีใน บทจดหมาย ถึงชาวโครินธ์ใช่ไหมฉบับที่หนึ่งข้อ สิบสามใช่ไหมแล้วก็ข้อบทบทที่สิบสามข้อ ที่สี่ถึงเจ็ดที่พูดไว้นะบอกว่าความรักคืออะไรความรักคือความอดทนคือการเสียสละคือการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ความรักไม่โกรธฉุนเฉียวความรักไม่พยาบาทอาฆาตมาตร้ายความรักขยันหมั่นเพียรรู้จักที่จะทำดีต่อผู้อื่นเห็นไหมไม่ อิจฉาริษยาอะไรต่างๆเหล่านั้นนะนั่นคือผลของพระจิตเจ้านั่นคือสิ่งที่พระจิตเจ้าให้เขานั้นได้เข้มแข็งและได้เจริญชีวิตอย่างดีนะมันตรงข้ามกับธรรมชาติมนุษย์ที่ เป็นอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องเราหันกลับมาเราดูในชีวิตปัจจุบันของเราเรามนุษย์ซึ่งเราอยู่สมัยเนี้ยนะมันเหมือนกันเลยเนาะมันเหมือนกันเลยตรงนั้นนะก็คือ เราจะเห็น มนุษย์เราเนี่ยหลายครั้งเราก็ปล่อยตัวปล่อยตัวตามธรรมชาติคือตามสัญชาตญาณอย่างว่าเนี่ยนะมีความ ผิดบกพร่องเกิดขึ้นมากมายมีการผิดลูกผิดเมียเขามีการ ปล่อยตัวตามความไม่ดีต่างๆใช่ไหมมีความไม่ซื่อสัตย์ มีการคดโกงกันมีการอิจฉาริษยาและมีการทำผิดเรื่องต่างๆอีกเยอะแยะเลยในปัจจุบันนี้นะ ไม่ซื่อสัตย์คอร์รัปชันมีการ ประพฤติปฏิบัติตนในเรื่องต่างๆซึ่งเราเห็นบ่อยเลยใช่ไหมในข่าวข่าวในหนังสือพิมพ์หรือในโทรทัศน์ก็ตามเราจะเห็นในประเทศไทยเราก็ตามนะพ่อคงไม่ต้องยกว่าเรื่องอะไรบ้างแต่ว่าเราก็เห็นเห็นอยู่เนี่ยอันนั้นคือเรื่องราวของสัญชาตญาณเรื่องราวของธรรมชาติซึ่งมัน มันยังไม่ใช่ถูกอัปเกรดขึ้นมาในฐานะที่เป็นมนุษย์ในฐานะที่เป็นผู้ที่พระเป็นเจ้าพระองค์ทรงสร้างและพระองค์ประทานมโนธรรมให้เลยนะครับ เอ่อ การละเลยการทำตามพระจิตเจ้าเนี่ยมัน เราจะเห็นมันก็เกิดขึ้นไม่ยกเว้นแม้กระทั่งเรานะแม้กระทั่งบางทีเอาเป็น พระสังฆราชเป็นพระสงฆ์เป็นนักบวชเป็นฆราวาสเป็นอะไรก็ตามหลายครั้งเราก็หลงเราก็ผิดพลาดเหมือนกันนะ มโนธรรมเราก็หย่อนยานไปเหมือนกันนะตัดสินผิดทำไม่ถูกต้องอะไรก็เกิดขึ้นในชีวิตของเราใช่ไหม เราอาจเข้าข้างตนเองมนุษย์เราก็เป็นอย่างนั้นนะจะเข้าข้างตนเองและยึดตนเองเป็นหลักปล่อยตัวแล้วก็ไม่ไม่พร้อมที่จะบังคับตนเองไม่พร้อมที่จะเจริญชีวิตด้วยความ มั่นคงตามความเชื่อความรักที่พระเยซูเจ้ามาบอกมาสอนนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้อง มันไม่ใช่เรื่องอื่นเลยเราพบอยู่ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยใช่ไหมความอ่อนแอของเราที่เราทำผิดทำพลาดนะอย่าง เมื่อเอา สองสามวันเอาเราทบทวนดูชีวิตของเราสองสามวันที่ผ่านมา เมื่อวานนี้วันซืนนี้อะไรที่ผ่านมาเนี่ยเราโมโหไหมเราโกรธใครไหมเราทะเลาะกับใครมาไหมนี่เราพิจารณาได้นั่นคือคือความอ่อนแอแต่ว่าพระจิตเจ้าไม่ใช่พระองค์บอกว่าให้รักกันให้อดทนให้ซื่อสัตย์รู้จักให้อภัยไม่ทำตามใจตัวเองนี่คือความท้าทายที่พระเป็นเจ้าพระองค์ท้าทายเรานะครับในแต่ละวันเพราะฉะนั้นพี่น้องสิ่งนี้ประการนี้สำคัญนะครับ เสรีภาพและความรักเนี่ยเราเมื่อเรามีเสรีภาพเรามีความรักเสรีภาพนั้นคือพระเยซูนำมาปลดปล่อยเราจากความ ไม่ดีต่างๆจากความโน้มเอียงต่างที่ไม่ดีแล้วก็มอบเติมเราด้วยความรักเพราะนั้นเราต้องรับ ความรักมารับเสรีภาพจากพระเป็นเจ้ามาแล้วก็นำสิ่งนี้ไปยังผู้อื่นด้วยชีวิตด้วยกิจการเพราะฉะนั้นจึง เป็นหน้าที่ของเราที่เราบอกว่าเราเป็นคริสตชนเนี่ยนะครับก็มีชีวิตอย่างที่พ่อบอกเนี่ยนะครับแล้วเราก็จะสามารถเจริญชีวิตอย่างเหมาะสมเราจะเป็นผู้หนึ่งที่ประกาศพระเกียรติคุณประกาศพระนามของพระองค์ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องที่อยู่รอบข้างเราเนี่ยเป็นบุญนะที่เราจะต้องทำหน้าที่ตรงนี้แล้วความจริงแล้วไม่ใช่แค่เป็นบุญแต่ว่ามันเป็น หน้าที่ที่พระองค์ทรงมอบหมายกับเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้เราทำหน้าที่ของเราประการนี้อย่างดีคือการเป็นพยานการเป็นธรรมทูตการเป็นประจักษ์พยานให้คนอื่นรู้จักความรัก และเสรีภาพที่เรามีแล้วเราไม่ใช่เป็นทาสของบทบัญญัติไม่ใช่เป็นทาสของความไม่ดีอีกต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ